สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมเว็บ Everyday วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการไปต่างจังหวัดของผมกับครอบครัว เริ่มด้วยตัวละครทั้งสี่ตัว ผม พี่ชาย พ่อและแม่ และพี่สาวจะตามมาอีกทีหลัง เราเดินทางออกด้วยรถหนึ่งคัน ไปจนถึงจังหวัดตาก ระหว่างทางผมก็ได้เจอการหักเหของแสงเป็นสีรุ้ง เป็นรูปวงกลม ผมจึงอยากถ่ายให้คนดูได้เห็น แต่ว่าผมไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่ารถมันมาบังกันหมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่อำเภอตากจังหวัดตากเพื่อไปรับพี่สาว ผมไปถึงผมก็ง่วงมาก เพราะว่ามันมืดค่ำแล้ว ผมจึงไปนอนที่บ้านของพี่สาว เอามันออกไป และผมก็ไปที่ดอยมูเซอร์ แล้วก็อัดคลิปเอาไว้ครับ <sighs> ขอเวลาผมทำใจแป๊บหนึ่งโอเค พร้อมละเราก็อยู่ที่ตลาดมูเซอร์ แต่ว่ายังไม่ถึงดอยมูเซอร์ เราได้มาพักเพื่อที่จะซื้อของ ครับ เช็คอิน เฮ้ยเขินจังเลย ไม่รู้สิ เปิดหน้าครึ่งหน้า <laughs> หรือว่าฉลอง ยี่สิบ sub แล้วกัน จากนั้นก็เดินทางต่ออีกนิดจนถึงบ้านต่างจังหวัด ก็ได้ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำธุระนิดหน่อยแล้วค่อยกลับกลับ จากนั้นผมก็ได้กลับบ้านแล้วก็ถ่ายรูปมานิดหน่อยๆครับผม ก็ถ่ายไม่ได้แค่นี้แหละครับ นิดหน่อยๆไม่ได้ถ่ายอะไรมาก จากนั้นเราก็เดินทางกลับต่อจนถึงอำเภอตากจังหวัดตากปิ้ว เอานะ
มาแล้วไหม
ที่ผมเอามันมาใส่ตรงนี้ เพราะว่าผมลืมใส่ตรงดอยมูเซอร์ แล้วมันก็แก้ไม่ทันแล้วซะน่าจะใช้ได้แหละ แล้วก็ไม่ต้องแก้ก็ได้ จากนั้นแล้วก็เดินทางยาวจากตากมาถึงกรุงเทพ
ลองตัดนะพี่
โอเคได้เวลาขนของเข้าบ้านแล้วสินะ เอ่อ เอ่อ
พัมพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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  พัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 
ผมก็ได้อ้วกตามระเบียบ เพราะว่าผมเป็นคนเมารถ <laughs> โอเค ขอจบคลิปแล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆ หรือคนไหนมีประสบการณ์ต่างๆ ในการไปเที่ยวต่างจังหวัดคล้ายๆผม หรือว่าเหมือนผมก็ฝากคอมเมนต์กันด้านล่างด้วยนะครับ